วิธีเข้าเล่น YouTube นะครับ บางคนก็อาจจะเคยเล่น YouTube จากโทรศัพท์มือถือใช่ไหมครับ ทีนี้เวลาได้คอมพิวเตอร์มาใหม่ๆเนี่ย อยากรู้ว่ามันเข้ายังไงนะครับ มาดูกันเลยครับ ให้เรามองหาเว็บเบราว์เซอร์นะครับ เนี่ยนะครับสองอันนี้นะครับ นี่เขาจะเรียกว่าเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ก็จะมีของ Microsoft แล้วก็ของ Google Chrome นะครับ แต่ว่าที่ผมใช้หลักๆ ก็จะเป็น Google Chrome นะครับ แล้วก็คนส่วนใหญ่เขาก็ใช้ Google Chrome กันซะเยอะด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ให้เราดับเบิลคลิกนะครับคำว่าดับเบิลคลิกคือการกดเมาส์2ครั้งแบบเร็วๆนะครับ เช่น นี่นะครับ กดแบบนี้นะครับ เอามือกดลงไป 2 ครั้งเร็วๆ 1 2 3นี่นะครับ ได้ยินเสียงไหมครับ มันจะดังตึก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 นะครับ แต่ถ้าอันนี้ไม่ใช่นะครับ มันต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับคำว่าดับเบิลคลิกนะครับ นี่นะครับ พอเราดับเบิลคลิกขึ้นมา มันก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะครับ ทีนี้ก็มองหาตัวนี้นะครับ จะเห็นแถบสีขาวๆยาวๆนี่นะครับ แล้วก็เลื่อนมาเลย แล้วก็เห็นตรงนี้นะครับ จะเป็นรูปไมโครโฟน เห็นไหมครับตากล้องนี่นะครับ ไมโครโฟนก็ให้เราเอาเมาส์นะครับ ลากมา พอมาโดนตรงนี้ปุ๊บ จากเมาส์ที่เป็นขีดดำๆมันจะเปลี่ยนเป็นรูปมือนะครับ เนี่ย แล้วก็ให้เราเอากดเมาส์ไปที่เมาส์หนึ่งทีนะครับ กดมือไปที่เมาส์หนึ่งทีนะครับ นี่นะครับ กดแบบนี้นะครับ กดหนึ่งทีก็คือแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็กดไปที่นี่หนึ่งทีนะครับปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยนขึ้นมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็พูดได้เลยนะครับว่าเราจะดู YouTube แล้วก็บอกว่าดู YouTube นะครับ เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ เมื่อกี้ตอนที่เรากดปุ๊บมันก็จะเด้งไปเลย เอาใหม่นะครับ ถ้าผมกดตรงนี้ปุ๊บนะครับ รูปนี่นะครับ เอาใหม่นะครับ ถ้าผมกดตรงนี้ปุ๊บมันก็จะเด้ง แล้วก็ให้เราพูดว่าดู YouTube นะครับ อย่างเช่นปุ๊บดู YouTube นะเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดตัวแรกนั่นคือตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่มันจะขึ้นว่า YouTube นะครับ ตัวสัญลักษณ์ YouTube สีแดงๆ ให้เราเลื่อนเมาส์มานะครับ แล้วก็ให้มันเป็นสัญลักษณ์รูปมือเหมือนเดิมนี่นะครับ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ ทีนี้ YouTube มันก็จะมาแล้ว ทีนี้ถ้าเราอยากดูอะไรเราก็กดตรงนี้นะครับ เป็นการใช้เสียงแทนการพิมพ์นะครับ เพราะว่าหลาย ๆ ท่านอาจจะยังพิมพ์ไม่คล่องนะครับเนี่ยเห็นไหมครับตัวนี้ ก็คือสมมติว่าผมจะดูหมอลำก็ได้อะหมอลำนะครับ กดตรงนี้ ดูหมอลำนี่นะครับ พอเรากดตัวนี้เสร็จปุ๊บให้เราพูดนะครับ ว่าเราอยากดูอะไร หลังจากเราพูดจบก็ให้เราหยุดนิดนึงนะครับ หยุดหยุดเลยนะครับ แล้วก็ให้ระบบ YouTube มันค้นหาให้เรานะครับนี่ก็จะมีเต็มเลยนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นหมอลำทั่วไป ถ้าเราอยากดูแบบจำเพาะเจาะจงนะครับ อย่างเช่นดูหมอลำเสียงอีสานเราก็กดใหม่นะครับ ดูหมอลำเสียงอีสาน นี่นะครับ เป็นหมอลำเสียงอีสานเต็มเลยครับ ดูอยากดูอะไรก็ค้นหาเอาเลยนะครับ อย่างเช่น ดูหนังตะลุง นี่นะครับ เต็มไปเลยนะครับ หนังตะลุงทั้งค่ายไหนค่ายไหนเต็มไปหมดนะครับ มีอะไรอีกอะดูอะไรอีกนะ ดูคนเก็บเห็ด นี่นะครับ เราอยากดูอะไรอยากชมคอนเทนต์อะไรมีหมดเลยนะครับ ดูมวย ได้หมดเลยนะครับ ดูฟุตบอล นี่นะครับก็คือตรงนี้นะครับจำไว้ดีๆนะครับ ปุ่มนี้ เนี่ยปุ่มสัญลักษณ์ที่เป็นรูปไมโครโฟนนะครับ คือกดเข้าไปปุ๊บแล้วก็พูดเลยนะครับ อยากดูอะไรก็ดูไปเลยนะครับ ดูสารคดี มาแล้วเต็มเลยนะครับ สารคดี อันนี้คือ YouTube นะครับ คือการเข้า YouTube แล้วก็ ดูหนังฟังเพลงอะไรประมาณนี้ดู YouTube นะครับ คลิปใน YouTube นะครับ แล้วก็มีหนังด้วยนะครับ ดูหนัง ก็จะมี หนังที่แบบว่าทั้งถูกลิขสิทธิ์และก็ไม่ถูกลิขสิทธิ์นะครับ อย่าง ที่เขาเอาลงแบบนี้บางอันก็เป็นแบบเถื่อนอย่างเงี้ยนะครับ แต่คือเราทำอะไรไม่ได้นะครับ เพราะว่า แล้วแต่แพลตฟอร์มเขานะครับ ว่าเขาจะมีวิธีจัดการยังไงของเราเป็นคนดูเฉยๆแล้วก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ มีแบบถูกต้องมีแบบเขาเรียกว่าอะไรถูกลิขสิทธิ์ก็มีนะครับ เป็นของพระนครฟิล์ม ดูหนังไทยพระนครฟิล์ม นี่นะครับ อันนี้ก็คือเป็นแพลตฟอร์ม เป็นช่อง YouTube ของพระนครฟิล์มนะครับ ก็จะมีวิดีโอให้เราดู เป็นหนังบางทีก็มีแบบเต็มเรื่องนะครับ เนี่ยอย่างเช่นแบบเนี้ย หน่วยระห่ำปลดล็อกระเบิดอะไรแบบนี้ก็คือ เขาลงให้เราดูฟรีเลยนะครับ แบบนี้ อันนี้คือแบบ ถูกลิขสิทธิ์นะครับ แบบนี้สบายดีหลวงพ่อบางอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็คือเป็นวิดีโอของพระนครฟิล์มเลยนะครับ ถ้าแบบนี้ก็คือ ดูได้นะครับ สังเกตว่าจะมีเครื่องหมายถูกนะครับ ก็คือเป็นช่องทางของทางค่ายพระนครฟิล์มนะครับ แล้วก็มีหนังให้เลือกดูเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ดู playlist แบบนี้แล้วก็จะมีหนังเห็นไหมครับนี่หนังไทยเต็มเรื่องบ้านผีปอบอะไรทั้งนี้ เต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วเข้ามาดูได้นะครับ แบบนี้คือดูแบบถูกลิขสิทธิ์นะครับ